สวัสดีครับ วันนี้มาดู เล่มนี้นะครับ เป็นมีดลาบทรงแบบ ดั้งเดิมเลยนะครับทรงดั้งเดิม ทรงดั้งเดิมนี่จะมีสองตัวนะครับ ก็คือตัว หัวโตนะครับ ตัวหัวโตในส่วนนี้โตแล้วก็หัวเรียวนะครับ แล้วก็ลักษณะของ เจ้าตัวสันเนี่ยจะมีความแอ่น นะครับ แอ่นขึ้นนะครับ มีความแอ่นขึ้น แต่ก็แล้วแต่ช่างด้วยนะครับ แต่ก็แล้วแต่ช่าง แต่โดยสันฐานของคมจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายนี่ก็คือในส่วนของปลายนะครับ ในส่วนของปลายว้ายขึ้นนะครับว้ายขึ้นสำหรับกรณีซอย กรณีหั่นนะครับ กรณีหั่น กรณีซอยก็คือจะเป็น ลักษณะของการดันมีดกับหน้าเขียงนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ พอในส่วนโค้งเนี่ยจะทำให้ เจ้าตัวชิ้นงานเนี่ยเจ้าตัวเนื้อก็ค่อยเครียดแล้วก็สุดท้ายก็ขาดนะครับ ในส่วนของด้ามนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามแบบพื้นๆเหมือนกัน ด้ามแบบบ้านๆนะครับ เป็นด้ามแบบบ้านๆเป็นด้ามไม้ไล่นะครับ ไม้ตระกูลไผ่นะครับ โดยธรรมชาติของคนสมัยโบราณเนี่ยนะครับ เวลาทำด้ามมีดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ เนื่องด้วย เครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยอำนวยนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะของการทำด้ามมีดเนี่ยจึงเอาง่ายง่ายๆนะครับ เอาง่ายๆไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของ ไม้ไผ่มันจะมีรูใช่ไหมครับ มันจะมีรู มันก็เลยง่ายในการทำนะครับ เพราะสมัยก่อนไม่มีสว่านนะครับ สมัยก่อนไม่มีสว่าน สมัยก่อนจะใช้เหล็ก แหลมนะครับ เหล็กแหลม มาทำปลายให้แหลมแล้วก็เผาไฟ แล้วก็จี้นะครับ การจี้นี่จะทำให้พื้นชิ้นงานเนี่ยไหม้นะครับ ไหม้แล้วก็เกิดรูนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันไม่ทำให้ชิ้นงานแตกนะครับ ไม่เหมือนสว่านนะครับ ก็คือในส่วนของชิ้นงานที่โดนไฟจี้เนี่ยนะครับ มันจะไหม้นะครับ แต่เราก็จะทำให้จุดนั้นมีความแข็งแรงขึ้นด้วย เพราะว่าไม้มันโดนอบด้วยความร้อนนะครับ ก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่พอยุคสมัยใหม่ปุ๊บ พอเริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือก็เริ่มจะหาไม้ที่มัน เนื้อแข็งนะครับ เนื้อแข็งขึ้นมาทำนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ถามว่า ในความคงทนนะครับ ในความคงทนนี่ มันจะเกินกันไหมนะครับ อะไรทนมาก อะไรทนน้อย อะไรระยะการใช้งานนาน อะไรระยะการใช้งานสั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ กรรมวิธีของการทำนะครับ อยู่ที่กรรมวิธีของการทำอยู่ที่ลักษณะของการใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของไม้ไผ่เนี่ย มันจะเป็นไม้ลักษณะเดียวนะครับ มันจะเป็นไม้ลักษณะเดียวก็คือลักษณะของป้องแล้วก็เป็นเส้นนะครับของป้องแล้วก็เป็นเส้น แต่ในส่วนของไม้เนื้อแข็งเนี่ยนะครับ ในส่วนของไม้เนื้อแข็งแต่ละจุดของไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันก็มีความ หนาแน่นนะครับมีความหนาแน่นมีมวลไม้ในลักษณะที่ ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เลือกใช้อะครับ ช่างที่เลือกใช้จะเลือกใช้ส่วนไหนของไม้นะครับถ้าส่วนที่มีความหนาแน่นน้อยนะครับหรือเกณฑ์ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันโอกาสแตกก็มีมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ลักษณะของการทำงานด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดู เจ้าตัวนี้นะครับ คมของมันนะครับ คมของมันคือคม convex สองข้างเท่ากัน นะครับ convex สองข้างเท่ากัน ข้อดีของ convex สองข้างเท่ากันก็คือมันสามารถฟันได้อารมณ์เดียวทั้งสองมือ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของการกินไม้ดูนะครับจริงๆแล้วเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะครับ ผู้ใช้บอกว่า อยากได้ให้มันเป็นอารมณ์แบบ เป็นไม้เป็นลักษณะของมีดทำครัวนะครับทำครัวอเนกประสงค์นะครับก็คือ คนโบราณท้องที่ชนบทก็จะใช้ชนลักษณะนี้แหละนะครับเป็นมีดทำครัวนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่คือลักษณะการกินไม้นะครับ มีดคมโบราณเนี่ยจะเน้นฟันเบานะครับไม่เน้นฟันหนักนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ในมีดที่ผมรีวิวส่วนมากเนี่ยนะครับมันจะ ใช้ฟันลักษณะเบาๆอย่างนี้นะครับ นอกจากกรณีที่เราจะทดสอบความแข็งของคมที่เราจะโหมหนักๆแค่นั้นเองนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเวลา คนโบราณฟันมีดก็จะฟันลักษณะประมาณนี้นะครับก็คือ ในส่วนของแขนแล้วก็ในส่วนของข้อนะครับ จะใช้ในส่วนของข้อมือเนี่ย เป็นการสะบัดให้มีดฝังคมเข้าไปนะครับ ตัวแขนจะเป็นลักษณะของตัวเพิ่มแรงเหวี่ยงนะครับเพิ่มแรงเหวี่ยงสุดท้ายพอจะปักคมมีดเนี่ยก็จะใช้ การสะบัดข้ออย่างนี้นะครับ ความเป็นไปนะครับในการกินไม้ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของกินด้วย น้ำหนักของมีดนะครับแล้วก็บวกแรงเหวี่ยงอีกนิดนึงนะครับก็คือจะไม่ อย่างนี้นะครับก็คือ คนโบราณจะไม่ฟันอย่างนี้นะครับ จะไม่ฟันแบบข้อมือกระด้างอย่างนี้นะครับ จะฟันในลักษณะ นะครับก็คือฟันในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นการลักษณะของฟันแบบ ขี้เกียจนะครับก็คือฟันแบบขี้เกียจ ให้คมมีดเนี่ยมันทำงานของมันเองนะครับ นี่ครับก็ฟันไปเรื่อยๆนะครับ ฟันไปเรื่อยๆในกรณีที่ฟัน ลักษณะแบบ แนวนอนนะครับ ลักษณะของการฟันแบบแนวนอนอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เราฟันแบบลักษณะของแนวตั้งใช่ไหมครับ เมื่อกี้แนวตั้ง แนวตั้งก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือฟันในลักษณะประมาณนี้นะครับ และทีนี้ถ้าเป็น ลักษณะของการฟันแรงนะครับ นี่คือ ลักษณะของการฟันแรงนะครับ ถ้าเป็นแนวนอนนะครับ เป็นแนวนอนก็จะเป็นลักษณะ นะครับก็จะเป็นลักษณะของการ ค่อยๆฟันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นลักษณะการค่อยๆฟันไม่ฟันแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ข้อเหมือนเดิมนะครับ นี่คือ มีดลาบนะครับ นี่คือมีดลาบ ทรงแบบกึ่งๆอาจจะเรียกว่ากึ่งๆดาบก็ได้นะครับ อาจจะเรียกว่ากึ่งๆดาบ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้ากรณีการฟันแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เล่มนี้ก็สามารถฟันเนื้อแข็งได้ปกตินะครับ ก็คือสามารถฟันแข็งๆได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าจะเน้นฟันเบาๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ